ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ The Chai Lai Orchid นะครับแล้วก็อยู่ที่กันที่ แม่วางนะครับ ปางช้าง Phutawan นะครับ วันนี้เราก็เดินเข้ามาด้านในนะครับ วันนี้ก็มีเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้เราก็ได้ข่าวว่ามีน้องช้างนะครับ มีช้างน้อยเกิดใหม่นะครับ วันนี้เราก็ตามมาดูกันนะครับผม สวัสดีครับผม บาใจครับผมมาแอลบาได หันว่ามีช้างน้อยเกิดใหม่กะ นี่นะครับก็ช่วงนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สะพานนะครับ สะพานข้ามลำน้ำแม่วางนะครับ ตรงนี้ เมื่อก่อนก็จะมี ล่องแพนะครับ มีล่องแพแม่วาง แล้วมี อาบน้ำให้ช้างนะครับหลังนี้ แต่ช่วงนี้ก็เนื่องจากว่าติดสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับตอนนี้ นี่ก็จะเป็นเมื่อก่อน ที่นี่ก็จะมีบริการขี่ช้างนะครับ นั่งช้างชมป่านะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น ทำกิจกรรมกับช้าง แล้วก็อาบน้ำช้างนะครับ เดินเล่นกับช้าง เป็นโปรแกรมเลี้ยงช้างนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับช้างนะครับ ก็อยู่กับโรงช้างนะครับ ผมวันนี้ ช่วงนี้ ต้องอธิบายก่อนนะครับ ว่าทำไมต้องล่ามโซ่ช้างก็คือเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ ก็คือ ถ้าเราเลี้ยงเราก็ต้องมัดไว้ นะครับ เพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตและก็ทรัพย์สินนะครับ เพื่อไม่ให้ไปทำลายสิ่งรอบข้างนั่นเองนะครับ ผมวันนี้ นี่ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นแนวโฮมสเตย์นะครับ เป็น รีสอร์ทที่อยู่กลางป่านะครับผม นี่ตอนนี้ก็อยู่กับ ก็เจอกับน้องช้างนะครับผม So right now we are at Mae Wang district here, and we have here that there will be a newborn baby elephant at here Phutawan elephant camp here. Today we come to visit a baby, a newborn baby here. Yes. This is like a homestay. ช้างเกิดใหม่อยู่ตรงนี้ไหมก่อนครับผม วันนี้เราก็มาดูนะครับ มาดูช้างเกิดใหม่นะครับผม นี่กำลังน่ารักเลย ตรงนี้เราจะเห็นเป็นโฮมสเตย์นะครับ ตรงนี้ก็เดินใช้ไร่ออคิดนะครับ เป็นโฮมสเตย์ ที่นี้ก็จะมีชื่อเสียงในว่าแล้วจะมี Morning Call ก็คือเป็นแนวแบบว่าให้ช้างไปปลุกถึงโฮมสเตย์นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ อันนี้ก็คือช้างน้อยเกิดใหม่นะครับผม สวัสดีครับลุงปาน <laughs> อันนี้ก็พี่ควานนะครับ อันนี้ โอ้นี่ไงครับผม นี่ช้างน้อยเกิดใหม่นะครับ ตัวนี้ตัวผู้กับว่าตัวแม่ครับ ตัวแม่เนาะ ตัวแม่ชื่อตัวแม่จางน้อยแม่จางน้อยชื่ออย่างครับลิมเมย อันนี้ก็น้องลิมเมยนะครับผม แม่ลิมเมย ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องลิมเมยด้วยนะครับผม ลิมเมยก็ได้ให้กำเนิดลูกช้างตัวแรกนะครับผม วันนี้ So a mother elephant named Rim Mei and he's very very pleased to hear this is the first baby of her. Yeah. ริมเมยอายุกี่ขวบแล้วครับผม อ๋อ28แล้วเนาะ ริมเมย she is 28 years old. เดี๋ยวมาเล่นกับลูกช้างได้ไหมครับผม อยู่กับลูกช้าง อันนี้ก็เกิดใหม่เลยนะครับผม อย่างน่ารักเลย มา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  ลูกช้างก็เป็นตัวเมียนะครับผม ช่วงนี้ก็ ริมเมยก็เพิ่งเกิดลูกนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกเชือกแรกนะครับ ก็ ยังเป็นช้างสาวยังไม่เคยเลี้ยงลูกนะครับ ก็ต้อง ควานก็คอยต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับผมตอนนี้
ที่อธิบาย
น่ารักมากๆ
อันนี้ก่อนแล้วก็ไม่ให้เต้น
นี่ครับ
เดี๋ยวพอดนอกจากนี้หรอ
ไอ้ลูก ตัวเล็ก ริมเมยตัวนี้เกิดกับตัวไหนครับ ตัวนี้ ริมเอาลูกของริมเมยแล้วเกิดกับตัวไหนครับ อ๋อเกิดที่นี่ ตัวป้อมันเหรอ อ๋อสมใจ อ๋ออันนี้ก็เป็นลูกของริมเมยแล้วก็ พลายสมใจนะครับผม นี่ตอนนี้ก็ กำลังให้หัดลูกดื่มนมนะครับ น่ารักเลย Right now, a new baby, a baby gonna fire off the milk. Yeah, from the mom.
Finally, looks he's getting in the right direction anyway.
Yeah, a newborn baby.
You think they might help with that?
เกิดเมื่อใดแล้วครับตัวนี้
ได้2 วันแล้วครับ
ได้2วันละ This one just 2 days. Yeah, just 2 day a baby born.
Can you stop that? Can you ask if I can help him?
ไม่มา
Help him?
No, they know what they're doing, interfering. You think they would know that?
Well, they keep trying to pull him back, but he's not.
No.
Poor thing.
Maybe he's had enough and they don't want him to have any more.
Well, she looks like she's got plenty.
Yeah.
Maybe can you ask them?
ทำไมไม่ได้ดื่มนมจากที่นี่ลูกช้างทำไมไม่ได้ดื่มน้ำนมที่นี่
เพราะว่าแม่ไม่ให้กินครับ
แม่ไม่ให้กินเหรออ๋อโอเค
ลูกช้างนี่กินได้ครับเพราะว่าแม่ไม่ให้กินครับ
Or the reasons
The mother won't allow it to
sometimes as the newborn baby and this is the first baby, so
eat anymore, drink anymore. I don't know why.
sometimes the mother reject a baby.
Baby's trying, but he can't find it.
Yeah.
ตอนนี้กินได้นิดหนึ่งแล้วครับผม
Reject a baby in the first time.
I didn't see any blood. Where did you see blood?
Right there. See?
อะไรวะอุ้ยเลือดเยอะกว่านี่ไม่เอามารอดพอได้แล้วได้แล้วมาเลยอ่ะ
No, it was not yesterday. It's,
โอเคครับ ก็ฝากติดตามได้นะครับ ผมวันนี้
Where's the milk?
อาจารย์หัวเรื่อง
It's not here. I said the guy.